คืออย่างนี้ สมมุติว่าโจทย์เนี่ยมันให้ค่ามาใดๆมาก็ตาม โจทย์เนี่ยแกให้ค่าเริ่มต้นมา ซึ่ง step แรกน้องเช็คแล้วว่า เฮ้ย ค่าที่โจทย์ให้มานะเว้ย ค่าที่โจทย์ให้มานะเว้ย มันทำไม มันไม่เท่าถูกปะ ค่าที่โจทย์ให้มาเนี่ยบอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้นะสมดุลนะตอนนี้ น้องจะต้องทำการตั้งใหม่ คือน้องต้องเอาโจทย์มา เช่น โจทย์ข้อนี้ เอ็น เอช สาม นะ บวก สาม เอช สอง นะ เราจะใช้เครื่องหมายไปกลับ เพราะเดี๋ยวเราจะคิดการเข้าสู่สมดุล ไปเป็น สอง เอ็น เอช สาม นะ ซึ่งค่า K เนี่ยมีให้ละ หกจุดห้าเก้า คูณ สิบ กำลังห้า ซึ่งพี่บอกว่า เฮ้ย step นี้คือยังไง step เนี้ยคือแบบ น้องอะคิด Q มาแล้ว พอน้องคิด Q มาได้ปุ๊บ จากข้างบนเนี้ยน้องคิด Q มาแล้ว น้องบอกว่า พี่ อันนี้มันยังไม่ได้เข้าสู่สมดุล ซึ่งโจทย์เขากำหนดความข้นเริ่มต้นมาเห็นโจทย์ปะกำหนดความข้นเริ่มต้น น้องจะต้องเอามาทำการคิด เริ่มต้น เปลี่ยนแปลงสมดุล โอเค น้องต้องมาทำการคิด เริ่มต้น เปลี่ยนแปลงสมดุล อ่ะ ทีนี้เราก็บอกว่า โอเคได้ เราก็ดูว่าโจทย์เขาให้อะไรมา โอเค โจทย์บอกว่า อ๋อ ให้อะไรครับ ให้ เอ็น สาม มา ให้ เอ็น สอง มา ศูนย์จุดสองห้า น้องก็แทนลงไป โอเคป่ะครับ น้องแทนลงไปเนาะ อ่ะ ให้มาเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า ไฮโดรเจนอะโจทย์กำหนดมาเป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ด ฟังนะคะ ปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นศูนย์ ถ้าแบบน้องเจอแบบโจทย์แบบง่ายๆใช่ไหมมันจะเป็นศูนย์ แต่ข้อนี้มันไม่ใช่ ข้อนี้มันมีค่าน้องก็ต้องใส่เข้าไป เพราะโจทย์มันกำหนดมา โอเคปะก็จะเป็น สิบสองจุดเก้า อ่ะ เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนแปลงใช่ปะ เปลี่ยนแปลงทำยังไงนะ เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่รู้ เราต้องสมมุติเป็น สมมุติตัวแปร สมมุติเป็นละ สมมุติเป็น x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  ไปเลย และถ้าเราจำได้ ถ้าเราจำได้ ทางซ้ายมันลดลง มันไปทางขวา มันปฏิกิริยามันไปทางขวา ปฏิกิริยาเนี่ยมันไปทางขวา ย้ำ ปฏิกิริยามันไปทางขวา เนี่ยน้องเช็คแล้วเนี่ยมันไปทางขวาถูกปะ ไปทางขวาแปลว่าทางซ้ายเป็นไง ต้องลดลง โอเค ไปทางขวา ทางซ้ายต้องลดลง ต้องใส่เครื่องหมายลบ แต่เวลาลบเนี่ย ไปไปทางขวาทางซ้ายต้องลดลง ไปทางขวานี่อ่ะไปทางขวา อ่าเห็นไหมทางซ้ายลดลงทางขวาเป็นบวกแต่การเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนตามอะไรมันเปลี่ยนตามเลขดุลอย่าลืมมันเปลี่ยนตามค่าสัดส่วนของสมการเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยมัน หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ถูกต้องแต่ตรงนี้มันต้องเป็นกี่ x โอ้มันต้องเป็นกี่ x กี่ x มันต้องเป็นกี่ x เร็วกี่ x ครับกี่ x ครับลูก ตรงนี้เป็นสามครับลูกกี่ x ครับกี่ x นะครับเออ สาม x โอเค เฮ้ยตรงนี้มันมีสองโมลก็ต้องเป็น สอง x อ่ะเสร็จจับมาบวกกัน ศูนย์จุดสองห้า บวกลบ x ได้ ศูนย์จุดสองห้า ลบ x ศูนย์จุดแปดเจ็ด บวกลบ สาม x ได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ลบ สาม x ก็ได้ สิบสองจุดเก้า บวก สอง x แล้วยังไงต่อครับพอเราได้ที่สมดุลแล้ว โจทย์เนี่ยนางถามอะไรจ๊ะอ๋อนางถามว่าข้อ B จงหาความดันนะสมดุลจ้าเราก็จะต้องเอาทุกอย่างไปใส่ในค่า K แล้วกดแก้สมการ โอเคแล้วกดแก้สมการออกมา พี่ก็บอกว่าเออเอาไปใส่ใน K อ้าวไปใส่ใน K แล้วใส่ยังไง เหมือนเดิมสูตรเอาขวาส่วนซ้ายยกกำลังเลขดุล เพราะฉะนั้น เค พี ของเราจะเท่ากับ P ของ เอ็น เอช สาม กำลังอะไร กำลังสองใช่ไหมครับส่วน P ของ เอ็น สอง คูณกับ P ของ เอช สอง กำลังเลยครับกำลังสาม อ่ะแล้วไง แล้วยังไง อ่ะน้องก็เอามาใส่เสียเอาที่สมดุลมาใส่เลยโอเคปะเอาไปใส่เลยเนี่ยเอาไปใส่ตรงนี้ อ่ะเราก็ไล่ไปดิเราก็แทน หกจุดห้าเก้า คูณ สิบกำลังห้า เอ็น เอช สาม เอ็น เอช สาม ก็เท่าไหร่นี่นี่ อ่ะ สิบสองจุดเก้า บวก สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองส่วน ทางซ้ายเป็นทางซ้ายดีทางซ้าย ศูนย์จุดสองห้า ลบ x นะครับคูณกับอะไรครับคูณกับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสามน้องเห็นสมการปะ x มันกำลังห้าถ้าน้องไม่มีเครื่องคิดเลขตายน้องกดเครื่องคิดเลขเลยครับใครจะมานั่งแก้ ฟังนะครับนี่เป็นเทคนิคการกดเครื่องคิดเลข น้องเห็นไหมสมการมันเยอะเครื่องคิดเลขมันเออ อ่ะน้องจะต้องย้ายขึ้นไปก่อนให้มันเป็นบรรทัดเดียวชีวิตจะได้ง่ายๆไม่ซับซ้อนเวลาน้องกดก็น้องกด หกจุดห้าเก้า คูณ สิบกำลังห้างี้ นะครับคูณ ศูนย์จุดสองห้า ลบ x ปึ๊บ คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ลบ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสาม ออกมาได้ สิบสองจุดเก้า บวก สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้ยังไง เครื่องคิดเลขน้องอ่ะ มันจะได้ออกมาแค่ค่าเดียวเวลาน้องกด shift solve แต่เครื่องคิดเลขของพี่มันจะออกมาได้หลายค่ามาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะใช้ได้เหมือนกัน พี่จะกดเครื่องคิดเลขพี่ให้ดูก่อน ดูนะ พี่จะกดเครื่องคิดเลขพี่ดูก่อน เริ่ม หกจุดห้าเก้า คูณ สิบกำลังห้า นะครับ คูณใส่วงเล็บครับเลิก ศูนย์จุดสองห้า ลบ อัลฟา x ปิด โอเค คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ลบ สาม อัลฟา x ปิด ทั้งหมดกำลังสามนะครับ ปิดไปทางขวา อัลฟาเท่ากับ นะคะ เปิดวงเล็บ สิบสองจุดเก้า โอเค บวก สอง อัลฟา x ปิด ยกกำลังสอง ทีนี้ฟังนะครับลูก น้องไม่ต้องตกใจกับสิ่งที่พี่กำลังจะได้ ของน้องอ่ะ น้องกด shift solve เท่ากับล่าง shift solve เท่ากับล่าง น้องจะได้ออกมาเลขเดียว โอเคปะ shift solve นะครับ เห็นไหม ของพี่ออกมาหลายเลข ของพี่ออกมาหลายเลข แต่ของน้องจะออกมาเลขเดียว เลขที่พี่จะใช้นะครับ เลขที่พี่จะใช้นะครับ พี่จะใช้ เลขที่เป็นบวก อ้าว ปรากฏว่าเป็นบวกทั้งคู่ น้องต้อง list มาก่อน ฟังนะครับ เครื่องคิดเลขของน้องอ่ะ มันจะออกมาแค่ค่าเดียว เพราะฟังก์ชัน shift solve ของน้องมันคิดได้แค่เลขเดียว แต่อันเนี้ยมันมีค่าองค์ค่า i ช่างมันนะครับ เพราะฉะนั้นน้องจะได้ x ออกมาก็คือ ศูนย์จุดสองสองหนึ่ง อันกับ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่ง อัน โอเค ทีนี้ทุกคนใครกดแล้วได้ ศูนย์จุดสามสี่ ไหม มีใครกดเครื่องคิดเลขแล้วได้ ศูนย์จุดสามสี่ ไหม มันมีวิธีปรับฟังก์ชัน shift solve มันมีวิธีปรับอยู่ ทีนี้พอมันมาเป็นสองค่า พอมันมาเป็นสองค่าครับลูก ทำยังไง พอมันมาเป็นสองค่าใช่ไหมครับลูก ฟังนะครับ ให้หนูเนี่ยทำแบบนี้นะครับ เอาเลื่อนนะครับ ให้หนูทำแบบนี้ครับลูก อ่ะ ดูครับ สมมติหนูได้ ศูนย์จุดสองสอง ลองแทนค่าเข้าไปก่อน โอเคสมมติหนูได้ ศูนย์จุดสองสอง ใช่ไหมเดี๋ยวแทนลงไปก่อนบอกว่าเขาต้องการหาความดันนะสมดุล โอเค P ของไนโตรเจนเนี่ยออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสองสอง เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้คือจบน้องได้ ศูนย์ จุดเท่าไหร่คิดออกมาก่อน อ่ะใช้ได้ก็คือจบไปค่าบวก ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสองสอง ได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม เอ ที เอ็ม อันนี้คือใช้ได้ ทีนี้ถ้าสมมติใครก็ตามกดออกมาแล้วได้ ศูนย์จุดสามสี่ น้องจะพบว่า ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสามสี่ มันได้ติดลบใช่ป่ะ ศูนย์จุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดสามสี่ มันได้ติดลบนะครับมันเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ใช้ไม่ได้ แปลว่า x ของน้องอะใช้ไม่ได้ อ้าวใช้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงแล้วเวลากดเครื่องคิดเลขจะทำยังไง ฟังนะครับสมมุติถ้าเครื่องคิดเลขของน้องมันกดออกมาได้เท่านี้ แก้ง่ายมากนะครับน้องน้องกด shift solve เหมือนเดิมแล้วกดลบหนึ่ง น้องกด shift นะครับ solve นะฮะ น้องกด shift นะครับแล้วคำว่า solve นะครับแล้วก็กดคำว่าลบหนึ่งแล้วก็กดเท่ากับ มันจะรันค่าต่ำมาให้น้องโอเคมันจะรันค่าต่ำมาให้น้องเลยน้องก็จะได้ ศูนย์จุดสองสอง จบ เรียบร้อยคำตอบสุดท้ายยังไงก็ได้ x จะต้องเป็น ศูนย์จุดสองสอง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจบ หาไนโตรเจนแค่ตัวเดียวแล้วกันโอเค เสร็จแล้วหาไนโตรเจนแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยถ้าสมมติว่าใครได้ออกมาสองเลข แต่ของน้องจะขึ้นเลขเดียวถ้าน้องได้ ศูนย์จุดสามสี่ น้องกด shift solve ลบหนึ่งเท่ากับมันจะขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสองสอง เลยแล้วน้องก็เอาเลขนี้ไปแทนค่าเสร็จเลย